ประมาณอันนี้ก็ประมาณสัก100กว่าบาท ถือว่า กินข้าวสักมือหนึ่งโอเคจัดไป ดึง มาสุ่มดูกันเลยดีกว่าว่า ความกระเรือจะเป็นยังไงมีหรือเปล่า10 ครั้งรวดอย่าไปกลัว ฟึบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Chimeraland นะครับเกมแนว MMORPG Survival เอาชีวิตรอดนะครับผมที่เล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC Cross Platform นะครับผมคลิปในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับหลังจากมีการอัปเดตใหม่นะครับมีของใหม่เข้ามาขายแล้วก็มีการแก้บั๊กต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือกิจกรรม Fire God Awakening นะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้เราสะสมพวก skin สวยๆนะครับผมแต่ว่าคนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณในการเล่นนิดนึงนะครับเหมือนเป็นกิจกรรมสุ่มกาชาของเขานั่นแหละนะครับ ก็ของรางวัลคร่าวๆก็จะมี Fire God Team Special Effect Suit นะครับเป็นพวกชุดเกี่ยวกับเนี่ยเทพไฟนะครับแล้วก็พวกธีมอาวุธ Mirage Soldier นะครับ เท่มากนะแล้วก็มี Cat and Dog Theme Suit นะครับ ชุดหมาแล้วก็ชุดแมวแล้วก็มี Mythical Dragon Horse Skin นะครับเป็น skin ม้าเนาะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ พอเรากดจอยเข้าไปปุ๊บมันจะวาร์ปเข้าไปสู่พื้นที่ ของขุมสมบัตินะครับผม นี่เป็นขุมทองนะครับ แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงคนกำลังขุดอะไรอยู่ โอ้มีจิ้งจอกเขียวด้วย ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราขุดสมบัตินะครับ โดยการที่เราขุดเนี่ยมันจะมีขุด1ครั้งแล้วก็ขุด10ครั้งนะครับแต่ว่าก่อนที่จะขุดเนี่ยเราจะต้องมีไอ้เจ้าที่ขุดก่อนนะครับโดยที่ขุดเนี่ย เราสามารถ อันนี้คือคำอธิบายของเขานะครับ Dig for Treasure ก็จะต้องมีโฮสำหรับใช้ขุดนะครับเป็นจอบเนาะ สำหรับที่ขุดนะครับเราสามารถหาได้จากการใช้ amber เหลืองหรือว่าแดงก็ได้นะครับในการแลกกับ ที่ขุดเนาะโดยที่เราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับกดบวกเนาะที่ขุดนะครับ ถ้าอันนี้เราจะจ่ายเป็นหยก ember เหลืองนะครับอันนี้ได้จากการเติมเงินเนาะ อันละ28นะครับ10อันก็280นะครับราคาเนี่ยมันจะประมาณ2 ember เท่ากับ2 ember เท่ากับ1บาทเนาะประมาณนั้นนะครับถ้าเอา280นี่ก็ประมาณ140กว่าบาทนะครับ140นิดๆหรือว่ากดซื้อตรง shop นี้ก็ได้นะครับ เขาจะลดราคาให้อีกนิดหนึ่งนะ274 Amber นะครับ อันนี้ถ้าแลกมาเป็นเงิน wallet นี่ก็ ประมาณ274นี่ก็150ไม่เกิน150อ่ะ140กว่าบาทนะครับ ก็จะได้ที่ขุด10อันนะครับหรือว่าใครที่ทำค้าขายในตลาดแล้วมีหยกแดงนะครับก็สามารถมาแลกได้ limit 5ครั้งนะครับก็คือ50อัน ใช้300หยกแดงอันนี้ก็ หยกแดงจริงๆจะว่าหาง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะคือเราสามารถเอา Ember เหลืองแลกก็ได้นะครับหรือว่าเราซื้อขายของในตลาดบางอย่างนะครับที่เป็นของม่วงของอะไรแบบเนี้ยก็จะใช้ค่าหยกแดงในการซื้อขายนะครับ โอเคแล้วก็พอเรา ขุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีได้รับมาเป็นของรางวัลนะครับ มันจะมี ในส่วนของผ้าไหมนะครับ White Silk แล้วก็ Lucky Light Feather นะครับเป็นเหมือนเศษทองนะครับเราก็สามารถเอามาแลกได้นะครับนี่ limit 1ครั้ง Fairy God อันนี้คือเป็น skin เท่ๆนะครับเพิ่มพลัง ค่าพลังต่อสู้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเพิ่มพลังโจมตีอะไรเท่าไหร่ยังไงนะแต่ว่าทำให้ค่าพลังรวมเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นชุด Fairy God นะครับใช้216เศษทองแล้วก็216เศษผ้านะครับก็มีทั้งชุดตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นผ้าข้างหลังเนาะแล้วก็ผมคือต้องแลกหลายๆชิ้นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้คือ ชุดหมาแล้วก็แมวที่เขาบอกนะครับตัวผู้ชายเป็นหมาตัวผู้หญิงเป็นชุดแมวนะครับ มีหูแมวด้วยนะครับแล้วก็มีพวก skin เสริมแบบนี้เนาะ และอย่างอื่นที่มีอีกก็คือ skin พวกอาวุธนะครับอันนี้จะต้อง ขุดไปแล้ว20ครั้งนะครับถึงจะสามารถ200ครั้งนี่200ครั้งก่อนนะครับถึงจะแลกได้ใช่ไหม โอ้ skin อาวุธนี่อย่างเท่นะครับ แล้วก็มีอันนี้คือม้านะครับ skin ม้าเทพม้ามังกรอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ200ครั้งเหมือนกันแล้วก็อันนี้มี Limited But Egg Gift น่าจะเป็นเหมือน ไข่อะไรหรือเปล่า limit ไข่ เนาะแล้วก็มีมัน skill kit โอ้มีของอื่นๆให้แลกอีกมากมายนะครับก็เป็นเหมือนกิจกรรมสุ่มกาชาเขานั่นแหละนะครับค่อยง่ายๆคร่าวๆประมาณนั้นใครที่แบบไม่สุ่มก็ไม่เป็นไรนะหรือว่า ถ้าขายของได้ก็มาสุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตังค์ที่เติมสุ่มมาเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราจะลองดูสักหน่อยละกันนะครับ10อันเนาะประมาณอันนี้ก็ประมาณสัก100กว่าบาทถือว่า กินข้าวสักมือหนึ่งโอเคจัดไป ดึง มาสุ่มดูกันเลยดีกว่าว่า ความกระเรือจะเป็นยังไงมีหรือเปล่า10ครั้งรวดอย่าไปกลัว ฟึบ เรียบร้อยครับเจ๊งชัย <laughs> ได้รับเป็นเลดโกนะครับแล้วก็เฟิร์นเจนนะครับมี Lucky Life Theater ได้มาประมาณ22อันเองนะครับแล้วก็มีพวก ฟิลนะครับถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเนี่ยเท่าที่ลองสุ่มดูนะครับแต่ถ้าโชคดีใครได้แบบ skin เลยก็อาจจะคุ้มนะอันนี้คือ100กว่าบาทแล้วไม่ได้เลยเลยมีเศษมา10กว่าอันนะครับผม12อันเองนะเดี๋ยวเราไปดูซิว่า12อันมันจะแลกอะไรได้แต่ดูแล้วไม่น่าจะแลกอะไรได้ นะครับ12อันนี้ยังแลกอะไรไม่ได้เลยนะโหใช้แลกทีนี่แบบ แลกกันเป็นหลายสิบอันนะครับ ต้องขุดกันเป็นเยอะๆอะนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสำหรับ คนที่มีงบเติมขุดประมาณสัก200ครั้งก็คูณไปแล้วกันถ้าทีหนึ่งนี่ประมาณ150ใช่ไหม200ครั้งก็ประมาณ 3,000 นะครับเนี่ยถึงจะมีโอกาสจะได้พวก สกินอะไรพวกนี้เนาะหรือว่า จับของขายในตลาดบ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะมีงบพอก็ได้นะครับโอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่ากิจกรรมอะไรสักอย่างแต่ผมเรียกว่ากิจกรรมเทพพระอาทิตย์เทพไฟ <laughs> ความร่ำรวยแล้วกันนะครับถ้าไม่รวยจริงนี่ผ่านไปเลยนะครับกิจกรรมนี้โอเคครับวันนี้ลาไปเท่านี้แหละหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมมือถือ Chimeraland นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าในไลฟ์นะครับก็อาจจะมีไลฟ์ในช่องผมบ้างแล้วก็หลักๆจะไปไลฟ์อยู่ที่ช่อง OnSewie นะครับ ONSEZWIE เนาะโอเคก็ไปติดตามช่องนู้นด้วยได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ